แล้วผมกลับมาอีกครั้งสำหรับ SF2 นะครับ Facebook ผมเองอย่าตกใจ วันนี้ก็มาแปลกนิดนึง คือปืนกิจกรรมมันเป็นปืน P90 แต่ผมก็จะข้ามมันไปก่อนนะ วันนี้ก็มากับปืนกิจกรรมอีกอันนึงนะ เป็นกิจกรรม ให้เกี่ยวกับการแข่งขันนะฮะ ก็ปืนนี้เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะเป็นปืนของ จะผู้ชนะทัวร์นาเมนต์รอบปัจจุบันที่กำลังจัดขึ้นนะครับผมก็คือต้องเป็นผู้แข่งตัวแข่งและชนะอันดับหนึ่งนั่นเองถึงได้ปืนนี้แบบถาวรไป แต่ว่าทางTrue Digital นะก็ยังคงเห็นใจผู้เล่นธรรมดามั้งนะ คาดว่าน่าจะยังเห็นใจเพราะอย่างอื่นในเกมนี้มันดูไม่สมดุลเหลือเกินช่างมันก่อน ก็คือแค่คุณเข้าดู ทุกวัน ไม่สิแค่คนเข้าไปดูต่องานถ่ายทอดสดการแข่งขันนะตอนเที่ยงนะครับผม คุณกดล็อกอินแล้วกดรับของรางวัลคุณก็จะได้ AK 103 EOTech Laser Dot Silencer สีทองนี้นะก็จะมาอยู่ในกระเป๋าคุณ 30 วันทันที โดยพื้นฐานแล้วอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยปืนแต่ละกระบอกจะมีความสามารถไม่แตกต่างกันนะฮะต่อให้มีอุปกรณ์แต่งเยอะเท่าไรก็ตามเช่นเดียวกับปืนนี้ครับผมโดยตอนนี้ผมมี AK เก็บเสียง2กระบอกนะแต่ AK ธรรมดาผมยังไม่มีในตัว เรามาวัด stat กันแล้ว2กระบอกนี้ stat ไม่ต่างกันเลยครับผม โดยจะมีความแรงอยู่ที่ 70 หน่วย Recoil Control 29 หน่วย Fire Rate อยู่ที่ 61 หน่วย แล้วก็ Accuracy อยู่ที่ 66 หน่วย กระสุน 30/90 น้ำหนัก 4.3 นะความเร็วเมื่อถือ 4.3 นะครับ ก็นะ ติดเลเซอร์ EOTech แล้วก็ Silencer ขึ้นมาให้กับ AK paint สีทองปรับพันท้ายกับด้ามจับด้านหน้าให้เป็นสีดำ มันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ โอเคพลาดมากพอแล้วไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะผมก็เป็นรูปในตัวเกมนะฮะ ติดรางเสริมขึ้นมาแล้วก็เลเซอร์ที่ grip ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ติดที่เก็บเสียงเนาะ ตัวปืนเป็นสีทองและดำตัดกันก็สวยงามดีนะครับ น้ำหนักปืนก็เท่ากัน นะเดี๋ยวผมจะทดสอบ3กระบอกให้ดูเลยนะฮะโดยจะเริ่มจากตัวที่มีค่ามากที่สุดไล่ลงไปยังตัวที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับก็คือเริ่มจากนี่เจ้าสีทองนี่แล้วไปที่ Kraken FX แล้วจึงลงไปที่ตัวธรรมดานะฮะโดยจะเป็นการทดสอบ recoil อย่างเดียวก่อนนะฮะ ก็ Full Spray ไม่ control นะฮะ จะสังเกตได้ว่ากระสุนมันดูพิลึกพิลั่นนะ เดี๋ยวผมจะทำ full spray อีกรอบนะ จะสังเกตได้ถึงสิ่งที่เรียกว่าแรงถีบแบบเดิม นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนคิดว่าปืนเปลี่ยนสีปืนเปลี่ยนอะไรปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนแรงถีบหรอ สรุปคือไม่ใช่ครับ แรงถีบอะมันจะเป็นการสุ่ม pattern ขึ้นมา โดยจะมี pattern หลักอยู่นะฮะและเป็นการสุ่ม pattern เสริมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการเอียงซ้ายเอียงขวา สะบัดบวมตรงกลางยังไงก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าทุกปืนก็จะเหมือนกันหมดก็คือ recoil ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ ต่อมาเป็น full spray แบบ control นะฮะ แน่นอนว่า AK ก็คือ AK วันยังค่ำฮะ Burst Fire Burst Fire Control Tap Fire นะ Full Speed นะ Tap Fire รักษาระยะเป้านะ โอ้ยมีหลุด มีหลุด เมาส์ผมเริ่มจะมีปัญหาแล้วหรอมั้ง เร่ง Full Auto เมื่อ Control ตรงนี้อาจจะสังเกตเหมือนว่ามันนิ่งขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบ มันจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะ เล็ง Full Auto Control นะฮะ อ่ะ ให้ดูเลย เล็ง Full Auto Control นี่ฮะ เหมือนกันนะฮะ อย่าตกใจ ต่อไปเป็น Burst Fire ไม่ Control แป๊บนึงนะ โอเค กลับมากันต่อ เมื่อกี้ Burst Fire แบบไม่ Control นะ Burst Fire Control นะฮะ Tap Fire แบบ Full Speed นะ จะสังเกตได้ว่า AK เนี่ยกระสุนไม่ค่อยลงศูนย์ตรงกลางนะครับผม แต่ไฟรักษายาเป้านะ โอเค ทดสอบหมดชุดแล้วมา Kraken กันอีกทีนะฮะ Full Auto ไม่ Control เอ้ย ต้องขออภัย แบบไม่เล็งก่อน Full Auto ไม่ Control นะฮะ เอาใหม่สิรู้สึกแปลกๆ Full Auto ไม่เล็ง ไม่ Control ด้วย แล้วก็ตัวนี้ โอเค เหมือนกัน ต่อมา Full Auto Control นะฮะ Burst Fire Burst Fire Control
Cover me, I'm reloading.
Tap Fire Full Speed นะ
Cover me, I'm reloading.
Tap Fire รักษาระยะเป้า
Cover me, I'm reloading.
ก็จะสังเกตได้ถึงว่ามันไม่ต่างกัน โอเค เรื่องเล็ง เรื่องไม่เล็งคงไม่ต้องแล้วเนาะ เนี่ยถ้าเวลาเล็งแล้วยิงค้างมันก็จะเป็นเช่นนี้นะฮะ มันจะนิ่ง ดูนิ่งมากเลย เอามา AK อันนี้มา full spray นะครับ อันนี้คือตัวมาตรฐานดั้งเดิมเลย full spray แบบไม่เล็งกับเสียงที่ชัดเจนขนาดนี้นะฮะ เมื่อกี้ระยะนี้เนาะ full spray control control จนกดต่ำไปเลยชิบหายเอ๋ย
Cover me, I'm reloading. Reloading. Cover me, I'm reloading. Cover me, I'm reloading.
ฉะนั้นนะใครที่ไม่ได้ปืนดีๆหรือว่าไม่ได้ปืนสีมาก็อย่า ยังไงดีล่ะอย่าเศร้าใจไปนะฮะเพราะว่าปืนธรรมดาที่คุณสามารถหาซื้อได้ในช็อปเนี่ยแค่มันไม่มีลายไม่มีสีไม่มีอุปกรณ์แต่งเท่านั้นเอง อย่าไปซีเรียสนะเพราะว่า ลูกปืนมันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้อ่ะแต่ตอนนี้ผมไปเล่น AVA มากเกินจนจับ SF2 ไม่ถนัดละ ได้คอมใหม่มาก็กะจะไป Battlefield ละก็คงเล่นเกมพวกนี้แบบเพื่อถ่ายวิดีโอหรือมีของใหม่ก็ถ่ายอย่างเดียว อาจจะไม่ได้เล่นจริงจังแล้วนะฮะก็ AVA นี่อาจจะเล่นอยู่ SF2 อาจจะลดลงเพราะว่ายิ่งเล่นยิ่งห่วยผมก็หมดความอาลัยละ มันทำให้สมดุลของ มันอาจจะเป็นข้ออ้างอ่ะผมไม่อยากพูดเท่าไหร่มันเป็นข้ออ้างของคนที่เล่นไม่เก่งเนาะ เพราะว่าผมจะบอกว่าเรื่องยิงหัวไม่ตายเนี่ยเนาะ แต่ก็ไม่รู้สิหลายคนอาจจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ เพราะยิงส่วนอื่น แป๊บเดียวก็ตายเหมือนกัน ผมก็เลยบอกว่างั้นผมก็พยายาม เล่นให้น้อยลงดีกว่า โอเค ถ้าปืนกิจกรรมมาผมก็จะทำรีวิวนะ ถ้าเกิดเล่นแล้วเจอผมก็ทักทายกันได้นะ ถ้าวันนั้นผมเล่นกากก็หยามได้นะ แต่อย่าด่าทออะไรกันขนาดนั้น ถ้าอยู่ทีมเดียวกัน อยู่ทีมตรงข้ามก็ อย่าบอกว่าโอ้ ยังไงดีช่างมันเถอะ <laughs> น่าจะสังเกตได้ว่าแต่ละส่วนเนี่ยของ AK 103 ทองเนี่ยก็จะ มีค่า damage นะ เทียบเท่ากับ AK 103 ทุกตัว ในซีรีส์ของมันเลยนะฮะ การวัดระยะ โอ้ย <laughs> ลั่นเมาลั่น การวัดระยะนะ ทุกอย่างก็ถ้าเอาระยะใกล้สุดเนี่ย ยิงแล้ว damage เท่ากัน อันนี้มันเท้าป่ะหรือไม่โดน ทำไม ศพแม่งบัง คือถ้า AK ทองเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นปืนที่ดีเด่นอะไรนะ เอาจริงๆ ถ้าจะให้ผมพูดเลยก็คือมันเป็นปืนฝีมือปืน skill ซะด้วยซ้ำ ผมถึงคิดว่าการที่เขาเอาปืนนี้ไปแจกให้แชมป์เนี่ย มันค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าใครๆก็เล่นปืนนี้ได้นะ ไม่ใช่เหมือนซิก ไม่ใช่เหมือน M4 นะ คนที่เล่นปืนพวกนี้ได้จริงๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกาลิวฟามาไม่ใช่ เป็นกาลิว เป็น AK นะฮะ หรือว่าปืนยากต่างๆ แต่ละก็บอกเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคนคนนั้นเขาเก่ง จริงๆจังๆเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าเขาอะไรยังไงแต่เขาเก่งอะแหละ ปืนไม่ได้ดี มาก และคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดไปจับซิก หรือว่าฟาร์มาสหรือว่า M4 บอกได้เลยครับนรกฮะ เขาจะเถือทั้งทีมทิ้งอย่างง่ายดาย และผมไม่ใช่คนจำพวกนั้นแน่นอน นะฮะ ผมเป็นผู้เล่นระดับกลางถึงล่าง ต้องบอกว่าล่างขึ้นไปกลางสิ ที่บอกล่างขึ้นก่อนเพราะว่า QDS ผมอยู่ที่ 1.1 นะ มันก็ ผ่านเส้นครับลูกครับดอก0จุดกว่ามาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะ มันก็เลย ยังไงดีล่ะ ผมก็เลยอธิบายอะไร จะทะนงตัวมากก็ไม่ได้เนาะ แต่การที่เข้าปืนนี้แจกให้แชมป์ผมก็โอเคอะ ปืนแม่งดีจริง ดีในฐานะที่มันเป็น ปืนหนักนะฮะ ปืนที่ค่อนข้างจะแรงลั่นช้าและใช้งานยาก ไม่ใช่ซิกฟาร์มาส M4 อะไรพวกนั้น ก็ trick ในการเล่นไม่ต่างกับ AK ทั่วไปฮะ เพียงแต่ว่ามันมี กล้องขึ้นมาช่วยนะฮะ การยิงทีละ2นัด หรือเบิ้ลไปทีละ2นัดเป็นชุดๆไปเนี่ย ช่วยให้การ ยิงไกลง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่า การที่เราจะหวังผลให้กระสุนมันโดนเนี่ย จริงๆแค่ครึ่งแค่สัก10 นัด เราก็ควรจะหยุดยิง เพื่อให้เป้ามันคืนตัวได้แล้วนะ อีกอย่างการยิงระยะไกลเนี่ย มันก็เป็นปัญหาอย่างใหญ่หลวงอยู่นะ มันทำให้สบอทมันวิ่งไม่ได้ แต่มาทำให้บอทกระโดดได้นะ ก็เอาบอทกระโดดไปนะ จะแสดงให้เห็นว่าการยิงเป้าไกลๆเนี่ย แล้ว full auto เข้าไปเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้กระสุนเยอะนะ ฉะนั้นการที่เราจะ เล็งแล้ว ใส่เป็นชุดไปนะ หรือไม่ก็ใส่ทีละนัดไปเลย ถ้าเกิดเจอเป้าเคลื่อนที่นี่ก็ ทีละนัดไปเลยฮะ เนี่ยช้าๆนะ ซึ่งถ้าเป็นในเซิร์ฟนอกเนี่ยปืนนี้ก็จะ โป๊ะ แหกไปเลยนะ เนี่ยระยะนี้ก็ตาย AK มีระยะ one shot headshot kill ที่ค่อนข้างไกลนะครับ ฉะนั้นการที่ มันมาในเซิร์ฟไทยก็คงไม่มีประโยชน์อะเนาะ เพราะฉะนั้น AK ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ คนที่ อยากหาอะไรมันๆเล่นนะ การที่จะเล็งยิงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินนะ เพียงแต่ว่าคุณต้องใจเย็นมากนะ ไม่จะไปเจอหน้าแล้วกดค้างเหรอ โอ้โห กว่าจะโดนตายฮะ แค่เป้าบานก็ตายแล้ว ยิ่งกรณีเล่น AK ธรรมดาที่ จะสังเกตได้ถึงว่าเป้าเนี่ยมันจะบานออกนะ เป้ามาตรฐานเป็นอย่างนี้นะ แต่พอยิงไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะบานออกประมาณเท่าตัว ลักษณะการกระจายของกระสุนในเกมนี้ก็คือ เป้ากว้างเท่าไหร่ นับจากขอบนอกสุดของเป้าเลยนะฮะ ประมาณนั้น ก็จะ ยากเย็นมากในการสังหาร ต้องยกเลงช่วยเนาะ เป็นทุกซีรีส์ของ AK ไม่ว่าจะเป็น เนี่ย อย่างไอตัว Kraken FX ก็เป็น ตัวทองก็เป็นนะฮะ stat ไม่ต่างกันเลยก็ อย่าเสียใจไปที่แชมป์เท่านั้นที่จะได้นะฮะ แล้วผมก็ทำการทดสอบแล้วว่าเครื่องเก็บเสียงช่วยอะไรได้นะฮะหนึ่งมันช่วยแค่ ไม่แสดงตัวในเรดาร์ตอนยิงปะทะแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ใช่การที่ว่ามันจะไม่แสดงทิศที่ยิงนะ อันนั้นผมกับพี่แกมไม่ชัวร์กันเองต้องขออภัยที่ให้ข้อมูลผิดๆนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลที่มีผลมากเนาะ ก็ เท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณที่ไลค์ Subscribe แชร์นะ แล้วก็ปิด Adblock ตอนดูคลิปผมนะ วันนี้แล้วกัน สวัสดีครับ